ได้กำหนดให้มีพิธีมอบประกาศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สวัสดีค่ะขณะนี้นะคะวุฒิเราอยู่ที่วัดหลวงพ่อโตนะคะ ค่ะผู้คนที่นี่นะคะ ก็แห่ทำบุญกันเยอะเพราะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เรื่อง ยกวัดราชเป็นพระอารามหลวง
ผู้คนมากมายนะคะต่างทำบุญ
ในวันพุธที่ยี่สิบสอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วก็ คำขออธิษฐานค่ะว่าที่นี่เขาเชื่อว่าคำอธิษฐาน
เวลาสิบหกนาฬิกา ณ พระอุโบสถวัดสระเกศเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
ขออะไรแล้วจะได้เป็น โอ้โห
กรุงเทพมหานคร เรื่องยกวัดราชเป็นพระอารามหลวง
ค่ะและที่นี่นะคะก็คือตาม นะคะ ซึ่ง และอักษรบนฝาผนังที่สวยงามนะคะ ค่ะเมื่อสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับกายของพระพุทธองค์ แล้วแผ่ พังพานปกไว้เบื้องบนเหมือน เหมือนต้นฉัตร ประสงค์จะกำบังลมฝนมิให้ต้องพระวรกายค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิดนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิด เพราะว่าเพื่อสะเดาะเคราะห์และให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตัวเองค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายถึงเย็นจะมีอาหารมาเพิ่ม จะมีก๋วยเตี๋ยว จะมีหอยทอด จะมีผัดไทย มีโรตี มีไอศครีม เครื่องดื่ม ชากาแฟ ส่วนในภาคกลางคืนก็จะมีนาฏดนตรี ถูกใจแฟน
ไป
ค่ะ ดิฉันเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ต้องหยอดตามที่เขาบอกเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงที่ตีระฆังนะคะ โบราณเขาเชื่อว่าตีระฆังเสียงดังจะไล่สะเดาะเคราะห์ออกจากตัวเราไปมีแต่สิ่งดีเข้ามานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ปราสาทซ้ายนะคะ ซึ่งโบราณเขาเชื่อว่า มีรอยเท้าแสดงท่าคุกเข่ากราบหลวงพ่อนะคะ คือรอยเท้าไม่ปรากฏตอนเข้ามานะคะ ปรากฏแต่รอยเท้าตอนกลับเท่านั้น นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คนส่วนใหญ่เขาจะมาขออธิษฐานดื่มน้ำกินเพื่อเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ
ค่ะน้ำมนต์นี่นะคะ บางคนก็จะนำขวดมาบรรจุใส่แล้วกลับไปใช้ที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล อย่างดิฉันก็ใช้ล้างมือได้ แล้วก็ ศีรษะ นะคะ
ก็หยิบเองไง
ที่นี่มีบริการรับฝากรองเท้านะคะ
ครับ อยู่อะไรตำรวจเปล่าลากทอง
ค่ะที่นี่ก็มีร้านอาหารมากมายเลยนะคะ
ไม่ใช่นะครับเป็นรปภ
จะเป็นร้านปลา ขายดอกไม้หรืออาหารโบราณมากมาย
บางคนเขาเรียกยาม ยามเออ อ้าวอยู่ที่ไหน
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่จำหน่ายอาหารปลากันนะคะ เรามาให้อาหารปลากันดีกว่า
ตรงนี้ดีกว่าคิมเชิญตรงนี้
มาจากอุดรนะครับ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปกับลุงดอนเสร็จแล้วก็ เอามาละ ขายยาก ด้านขวาเรามีปัญหาแน่นอนด้านขวา
ค่ะตอนนี้ อยู่ที่คลองสำโรงนะคะ ให้อาหารปลาอยู่ต่อไปนี้เราจะขึ้นไปบนสะพานแล้วนะคะ เพื่อจะไปฝั่ง
ยารักษา
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามฝั่งนะคะ
ครับ โชคดีครับ
นะฮะ
แล้วก็วันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนี้อย่าลืม
สี่สิบบาทเท่านั้นฮะ
มากันที่นี่วันนั้นรู้สึกว่าจะมี
ล่องเรือ ไปแล้วก็กลับเลย นะครับสนุกสนานได้บรรยากาศได้ทำบุญทำทานด้วย
ก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด เจ็ดพันกว่าชามนะครับเจ็ดพันกว่าชาม
เที่ยวแรกนะฮะสิบเอ็ดโมงเช้านะครับเรือเราจะออกเที่ยวแรก
ซึ่งจะให้
นี่นะคะ
นะครับรีบ
ท่านได้มีโอกาส
ที่เห็นอยู่นี่
จองบัตร
กิน
คือคลอง
จองตั๋วกันนิดนึง
ฟรีกันเลยนะครับเป็น
สำโรง
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวจาก
มี
บางท่านที่เดิน
จังหวัด
ปลา
ทางมาไกลๆ
นครปฐม
เยอะแยะเลย
นะครับเพิ่งเดินทางมาถึง
นะครับเขาบอกอร่อยอร่อยมาก
ผู้คนมากมายใช้เรือ
นะครับมาเปลี่ยน
เลย
สัญจรอยู่
บรรยากาศกันก่อน
มาทุกครั้งก๋วยเตี๋ยว
แถวนี้ก็มีค่ะ
นะครับก่อนที่จะเดินทางนะครับไปท่องเที่ยว
วันขัตฤกษ์เนี่ยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ต่อที่ นะครับวันนี้
นะฮะท่านเจ้าคุณนี่สั่งมาทุกงวดเลย
เราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มาให้ญาติโยม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงปล่อยนกปล่อยปลานะคะ
นะครับเหลือเวลาประมาณยี่สิบห้านาที นะฮะรีบจองบัตรจองตั๋ว
นกตรงนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ถ้าเป็นปลาคะ
ปลาไหลปลาหมอตัวละยี่สิบบาท
ตารางวาละ
สองตัวคะ
ถวายวัด
ไม่มีแบงค์ย่อยเลยน้องสี่สิบบาท ไม่มีเหมือนกันนะจ๊ะ
ค่าบริการไปแล้วก็กลับ
ค่ะตอนนี้นะคะ
นะครับ สี่สิบบาทนะฮะ
ซื้อปลามาปล่อยค่ะ เพื่อ ขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร
เจอแต่ในโทรทัศน์เจอตัวจริงแล้ววันนี้ อ่าเพราะว่าตอนนี้ก็ทำเมียผมมาขายปลาร้าทรงเครื่อง ขายตรงนี้เสร็จแล้วก็มีโอกาสมาถวายเหรียญให้กับหลวงพ่อโต ด้วยวัดไปด้วยก็เหมือนกับทำบุญไปในตัวด้วยอะไรด้วยมาขายปลาร้าทรงเครื่อง
ค่ะ ปล่อยปลาในครั้งนี้นะคะ เป็นการขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เราเคยทำกรรมกับเขาไว้ เพื่อให้เขาอโหสิกรรมให้เราจะได้ไม่เป็นเวรกรรมต่อเราภายภาคหน้านะคะ
ลุงได้เก็บเอาไว้ให้แล้วนะฮะที่ดูแล
การปล่อยนกปล่อยปลามีความหมายหลายอย่างนะคะปล่อยนกก็เพื่อเป็นอิสระ
ศาลพระพรหม ชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายแล้วพี่
ปล่อยปลาก็ให้การงาน
ไปถามคณะกรรมการนะครับ
การงานลื่นไหลถ้าเป็นปลาไหลนะ
ผมยกได้ไปหลายองค์แล้วใช่ไหม
ค่ะแล้วทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นตลาดโบราณ
ครับดีดีมาก
เป็นตลาดเก่าแก่มากเลยนะคะ
หากใครลืมร่มนะครับร่มที่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
พระพรหม
นะครับจองบัตรจองตั๋วกันได้
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีนะคะสุขาภิบาลหนึ่งนะคะ
นะครับวันนี้เราเปิดเที่ยวเดียวนะครับเที่ยวเดียว นะครับล่องเรือท่องเที่ยว เดี๋ยวครับไหว้พระสามวัดนะฮะเที่ยวเดียวนะครับสิบเอ็ดโมงเช้า
ค่ะข้างในนะคะก็จะมีอาหารเก่าแก่มากมายนะคะ
นะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณยี่สิบนาที
มีอาหาร ย่างที่เรายังไม่เคยชิมนะคะ
นะรีบจองบัตรจองตั๋วกันก่อน
ค่ะพวกเราจะพาเพื่อนๆไปตลอดถึงที่เลยค่ะ
นะครับก่อนที่เรือจะออกไป ชมตลาดน้ำโบราณโบราณนะครับบางพลี นะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันก่อนพาลูกพาหลานพาครอบครัว นะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันได้นะฮะค่าบริการทั้งไปแล้วก็กลับนะครับสี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ นะครับ
ค่ะ นี่คือตลาดน้ำบาง พีนะคะ สภาพนี่นะคะ ก็จะทำให้ดูเหมือนบรรยากาศเก่าๆนึกถึงภาพตอนสมัยก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ที่นี่ก็มีขนมโบราณขายเยอะแยะเลยนะคะ ดูสะอาดถูกหลักอนามัยเยอะแยะนี่ค่ะ แล้วก็ขนมเบื้องทางนี้ด้วย น่ากินค่ะ นี่นะคะขนมโบราณ ค่ะเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเกี๊ยวอู่เจ้าเก่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหมครีม
อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย อร่อยไหม
น่ากินไหมคะก๋วยเตี๋ยว ดูสะอาดมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม ร้อนอ่ะ อร่อยด้วย อร่อยมากเลยค่ะ
ที่ส่งมาด้วย
ค่ะ
กำหนดการพิธีมอบ
ที่งานขนาดนะคะ เอ้ยไม่ไม่ดูดู
ตาม
ค่ะและนี่นะคะก็คือพระปรางรูปต่างๆนะคะ ซึ่งมีภาพบนรอยฝาผนังสวย แล้วก็ลายลักษณ์อักษรศิลปะนะคะ เมื่อสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาถ่ายตรงนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้
เดี๋ยวชมนาฏดนตรีวันพุธที่ สิบสองจะเฉลิมฉลอง
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงที่ตีระฆังนะคะ ตรงที่ตีระฆังนะคะ โบราณเขาเชื่อว่าตีระฆังเสียงดังจะไล่เอ่อพวกแบบ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงที่ปราสาทไม้นะคะ ซึ่งโบราณเขาเชื่อว่า มีรอยเท้าแสดง คุกเข่ากราบหลวงพ่อนะคะ คือรอยเท้าไม่ปรากฏตอนเข้ามานะคะ ปรากฏแต่รอยเท้าตอนกลับเท่านั้น นะคะ
เออ
อ่ะเอาอย่าพึ่ง
นะฮะวันนี้เราเปิดล่องเรือไหว้พระแค่เที่ยวเดียวเท่านั้น
ค่ะที่นะคะคือบ่อน้ำ
นะครับบางท่านนะครับเพิ่งเดินทางมาถึง
ค่ะ เอ้ย เดี๋ยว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 